เอาจากรูปแรกนะคะ
ไอโฟนผมสามารถตามตาม
อันนี้นะคะ เฉลยคือพริกแพง
พริกแพง
อันนี้คือมันกินเผ็ดเนี่ยคือมันมันกินพริก มันกินพริกอยู่ พริก อันนี้ห้าสิบบาทแพง
อะไรอ่ะ
มันเป็นมันเป็น
เออมันไม่เข้าใจตรงห้าสิบบาทแพงนั่นแหละ
มันเป็นมันเป็น แหวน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 ของ
อ๋อแหวนไข่ใช่ไหม
แหวนลูกอมค่ะ
ไม่มีจินตนาการพวกเนี้ย
แหวนลูกอมเพราะมันเป็นใหญ่มากมันก็เลยห้าสิบบาทแพง
เด็กๆ
โอ้โหอันเนี้ยผิดหวังที่คนไทยไม่ได้นะเนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนนี่ก็คือคนอาบน้ำร้อน
ฝั่งคนละสวย
น้ำน้ำน้ำร้อนน้ำร้อนมันหัวโล้นนะคนอาบน้ำเย็นมันมีผม แล้วมันก็มาสมัครงานที่ซีพีที่เขียนซีพีว่าว่าอยากเป็นพรีเซนเตอร์ของซีพีก็เลยเขียน เผื่อเขาจะเห็นใจแล้วก็เลยไอคนอาบน้ำร้อนเสร็จอ่ะ มันมาถึงก่อน ไอคนที่อาบน้ำเย็นอ่ะมันอยู่ข้างนอกมันยังเลยไม่เข้าประตูมาเลยก็เลยอาบน้ำร้อนมาก่อน
อันนี้เข้าใจ
อันนี้คือ
แต่ไอ้วิทยุเนี่ยงง
เปาปิง อันนี้คือคือแบบแบบยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง
แล้วมันมีเปา
ชื่อเปา อันเนี้ยอันเนี้ยที่ดูอยู่บอกว่า
ปิงไง
บอกว่าโดนดูดเลือด ก็เลย ปิงปิงดูดเลือดไงก็เลยเป็นเปาปิง
ลำบากมาก
อันนี้อันนี้ไม่ใช่
จอยจอยหลังคนหลังว่าให้แต่งตรงทายก่อน ถ้าแต่งตรงทาย
พี่เบียร์ถือเหรออันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้หลอกอันนี้หลอกอันนี้อะไรวะ
อะไรนี่หรอ
อ๋อคนรักปากร้ายไง
เออ
อันนี้คนใช่ไหมคนมีหัวใจก็คือคนรักแมวแมวไม่รักไงไม่เกี่ยวแมวก็แมวไม่รักไง คนคนรักไง แมวไม่รักไงก็คนก็ต้องถือว่าคนรักไงแต่แมวไม่รักไงเข้าใจไหม เสร็จแล้วปากอ่ะอันนี้ปากดูออกใช่ไหม ปากมันก็พูดว่าคืนนี้จะไปปล้นที่ไหนดี
ปากไม่ดีปากร้าย
ปากปากมันไม่ดีมันเป็นโจรร้ายไงก็เลยบอกว่า คนรักคนรักปากร้ายไงจบ
ต้องให้วิศวะปริญญาโททาย
อ๋ออันนี้คือวิทยุ อันเนี้ย คือพี่วิทย์อันเนี้ยคือพี่ธดา
เกี่ยวอะไรกับราคาวะ
มูนวอล์ก พี่ ใช่ค่ะ พี่พี่พี่วิทย์พี่วิทย์เขาเต้น moonwalk ได้
ไมเคิลเลยอ่ะ
พี่ธดาเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ไทยแลนด์ แล้วแล้วเขาก็เขาก็ยุเขาก็ยุบอกให้ตบไอ้สองคนนี้ตบกันเลยตบตบกันก็บอกว่าวิทย์วิทย์วิทย์กับพายุ
วิทายุอ๋อ
วิทายุ วิทย์กับพายุยุยุคนตบกันก็คือวิทยุ อันนี้ง่ายอ่ะอันนี้ง่าย หมดแล้ว
เอาเข้าใหม่ดีกว่า